สวัสดีจ้าพบกับบ้านเต็งตองชาแนลจ้า มาจ้ามาเจเจ้าเจรจาสะสมเวลา หานาทีพี่น้องมึง มานั่งไลฟ์สด เวลานั่งไลฟ์สดไปเห็นโอ้ย ถ้ายังมาแรงเข้าบานเนาะนี่ ถ้าบานยังมาแรงบานกินหอมเลยนี่พี่น้อง กินเขาจะกินหอมมากเลย แล้วแต่คนมักเด้อกิน แต่นี่มักเนาะมักกินมักกินหอมแบบนี้ ดอกทองอุไร มานั่งไลฟ์สด เลยแนมเห็นดอกไม้ดอกไหล นี่จ้ะ งามงาม ดอกทองอุไร โอ้งามสวยใหญ่แห้งเนาะ ตอนซ่อน อืมพี่พี่มาพี่พี่น้อง ค่ะ ตำเมียงค่ะเดี๋ยวจะหาล่ำล่ำคาแต่ว่าล่ำ ล่ำอ่อนยังมีล่ำหนึ่งนี่ล่ำนี่ล่ำหนึ่ง ล่ำคา ตำเมียงตำเมียง บ่ได้กินโดนแล้วตำเมียง มึง ต้นไม้มงคล เนาะใบยังงามเลยแตก แตกกิ่งออกมาไหม โอ้ดีเนาะนี่แตกกิ่ง จ้ะ ทองกระถิน มะม่วงกระถิน พอแห้งมาแล้วแต่ว่าต้นนี้พอมีอยู่ว่าถ้ามีดอกออกมาอยู่จ้ะ วาสนาข้างบ้านน้องต้นนี้ของน้อง ของน้องว่าถ้ามีดอกอยู่เขาบอกว่าถ้าดอกอ่าถ้าดอกวาสนาออกดอกเขาว่าเขาจะ มีวาสนามีโอ้ยมือไปบังกล่องอีกละคอยนี่ อืมเนาะ มีวาสนาจ้ะ ไปพี่น้องไปหารอทางอื่นเฮา จ้ะ อันนี้ก็อันนี้เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วจ้ะเมื่อกี้มุมนี้นะ ท้องฟ้าจ้ะ ท้องฟ้าก้อนเมฆ ไปเรื่อยๆจ้ะ ไปย่างหารอทางอื่นอีกไม่อย่างเราอย่างหาทายแต่ดอกไม้นี่แหละ <laughs> ดอกไม้มีแต่ดอกงามๆมาพักนี่นี่ลูกหม่อนลูกหม่อน ลูกหม่อนกำลังออกดอกพี่น้อง ลูกหม่อน หมากมอนหมากม่อนหมากเอิญหมากบ้านเฮาเอิญหมากม่อนหมากม่อน กำลังออกหน่วยพี่น้อง อ่าเดี๋ยวถ้าสุกก็เซ็ตข่อยแล้วข่อยให้ยางหารอกินนี่เนาะ ถ้าสุกข่อยก็มาโลดแล้วเนาะ นี่ เต็มเลยพี่น้อง หาอยู่หากิน นี่ผัก ผักชูรส ผักชูรสผักชูรส คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ้านเต็งตองชาแนลด้วยจ้าเมืองก้อนเมฆมื้อนี้มอง มองไทยมื้อนี้บ่มีก้อนเมฆมาฟังนี่ก้อนเมฆหลายเลย ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ บายบายจ้า